เจ้าคือขายบัตรแพงแต่ไอ้ เฮ้อ ข้าแพงกูก็เสื่องไว้ผู้เดียวแล้วเนาะอันนี้กูขายอยู่แสดงว่ากูบ่แพง มึงไม่ต้องพูดมากดอกบัตรเบิดแล้วบอกมาเสียเวลาพูดมากปากหมาอยู่นี่ครับผมผู้ใดบอกว่ากูขายบัตรแพงอ่ะ เปิดเบิ่งยูทูบเอาผู้ เจ้าคือขายบัตรแพงแต่ไอ้ เฮ้อ ข้าแพงกูก็เสื่องไว้ผู้เดียวแล้วเนาะอันนี้กูขายอยู่แสดงว่ากูบ่แพง มึงไม่ต้องพูดมากดอกบัตรเบิดแล้วบอก นอนแต่พัดลมเป่าเอาไว้ว่าเพศอยู่บ้านผู้บ่ต้องพูดมาก ผู้ใดว่าบัตรแพงกันนอนเลยของอยู่เฮือนเด้อครับผมอย่ามาเสียเวลาพูดมากปากหมาอยู่นี่ครับผม
เลาเว้าแบบนี้แปลว่าเลาสิลงไลฟ์
<laughs> แสดงว่ากูสิลงไล่แล้ว สำหรับซุ้มสีมาขายของร้านค้า กูไม่ขายกูขายเอง ขายดีมิดจัดขายบดีคือจังกูไปขาพ่อขาแม่มันเนี่ยโพดด่ากูโถไหนบอกว่างานระดับประเทศอุตส่าห์เตรียมของมาคิดว่าจะตั้งตัวได้สุดท้ายขายของไม่ออก บ่ต้องขายครับ แต่เสียเงินค่าจ้างศิลปินไม่เบิ้งนี่ก็เพราะตายแล้วนอนตีแตดอยู่เฮือนผู้พวกแม่ค้าหน้านอแตดนั่น อย่าเรื่องมาก งานกับงานกูกูจะเอาภัยก็ได้ แม่งผู้ใดบอกว่ากูขายบัตรแพงอ่ะ เปิดเบิ้งยูทูบเอาผู้โอ้ เขาแสดงว่ากูกำลังสิลงอ่ะกูไปแล้วพอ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 แล้ววันนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ให้ก่อนนะแป๊บนึง
ชาลีมาวันที่10ครับ
มัน
ตอนนี้เห็นมัน
กัดลูกน้อง
จัดการปัญหาสิ่งที่
มันกระโดดเฉยๆ
เขาได้สร้างขึ้น
แม่ไปเอาทิชชู่ให้ก่อน
ให้สร้างให้นะบ่มีใครจะไปสร้างน้องเจ้าของครับ แต่ว่าอะไรถูกอะไรผิดก็ปล่อยให้น้องเขาใช้ชีวิตของเขานะครับ เพราะว่าลมหายใจร่างกายเป็นของเขา แต่ความหักแพงการรอ support ความเป็นไอ้ กระถาโอบกอดคือเก่าหละ ผมแม่นว่าน้องดีน้องซัว บ่ได้เข้าข้าง
สองค่ะลุงศิลป์
แต่ว่าก็ บ่ได้ สนับสนุนทุกเรื่องนะครับผม มันมาฮอดนี่มันก็ม่วนแล้วนี่บักชาลีนะ
กินมสองค่ะ
มีพี่มีน้องนะครับ รอต้อนรับเบิ่งบ้านกูนะหลังบักไง รอต้อนรับบักชาลี บัก ไซตามะ บัก จิน เขาบักเข้มยูโรบักจิน ยูจิน นะครับ เหตุผลที่น้องๆนะครับ เขาต้องเตะมือเนี่ยตาต้าลุงเด้งเซียนลังเหตุผลที่น้องๆเหล่านี้นะครับ มาหาผมดุ หักแพงผมนะครับเนื่องจากผมรวยครับ เรื่องน้อยมานี่คือบ่ต้องออกเงินจากจักบาท โอ้เบิ้ลผมไม่ได้ถือว่าน้องผมถือว่าผู้มีพระคุณ อย่าเอาเบิ้ลมาร่วมกับผม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ